อ่าขอโทษนะครับ สวรรค์ไปทางไหนครับ มีใครรู้ไหมครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ หลายคนก็คงเคยได้ยินคำว่านรกกับสวรรค์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มนุษย์จะต้องไปหลังจากที่ตายจากโลกนี้ไป แต่คำถามที่สำคัญคือเราจะไปสวรรค์ได้อย่างไร ในสมัยนี้ถ้าเราจะเดินทางสถานที่ตั้งต่างๆ ที่เราต้องการที่จะไป เราสามารถค้นหาได้ใน Google Map ถ้าเราจะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือเราจะเดินทางไปที่ต่างประเทศ เราก็สามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะเดินทางไปที่นั่นได้ แต่คำถามคือถ้าเราจะไปสวรรค์ เราจะต้องไปยังไง เราจะต้องไปทางไหน ไปด้วยวิธีอะไร ใช้อะไร หรือใช้ยานพาหนะที่จะเดินทางไปสวรรค์หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ หลายๆ คนก็คงเคยนึกคิดในใจว่า เอ๊ะสวรรค์หน้าตาเป็นยังไง และในสวรรค์มีอะไรบ้าง ซึ่งในพระคัมภีร์ไบเบิล วิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สี่ กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลายและความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความเศร้าโศก การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว ในพระคัมภีร์บอกว่าในสวรรค์ไม่มีการร้องไห้ เสียใจ ไม่มีความเจ็บป่วย และไม่มีความตาย นี่เป็นสวรรค์ตามพระคัมภีร์ไบเบิลของคริสเตียนเรา และในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด กล่าวว่า นครนั้นเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้า ใสสว่างเหมือนอย่างอัญมณี เหมือนอย่างจัสเพอร์ที่ใสดังแก้วผลึก ในข้อที่ สิบแปด กล่าวว่า กำแพงนครนั้นสร้างขึ้นด้วยจัสเพอร์ และนครนั้นสร้างด้วยทองคำเนื้อบริสุทธิ์เหมือนแก้วใสที่สะอาด ข้อที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กล่าวว่า ฐานศิลาต่างๆของกำแพงนครนั้นประดับด้วยอัญมณีทุกชนิด ฐานที่หนึ่งเป็นจัสเพอร์ ฐานที่สองไพลิน ที่สามเป็นโมรา ที่สี่เป็นมรกต ที่ห้าโอนิก ที่หกคาเนเลียน ที่เจ็ดเพอริโด ที่แปดเบริน ที่เก้าโทเพส ที่สิบคริสโซเพรส ที่สิบเอ็ดเพทาย ที่สิบสองแอมิทิส ประตูทั้งสิบสองประตูนั้นทำด้วยไข่มุกสิบสองเม็ด ประตูละเม็ด และถนนในนครนั้นเป็นทองคำเนื้อบริสุทธิ์เหมือนอย่างแก้วโปร่งใส ข้าพเจ้าไม่เห็นพระวิหารในนครนั้น เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุด และพระเมษโปดกเป็นวิหารนคร ในข้อที่ ยี่สิบสาม กล่าวว่านครนั้นไม่จำเป็นต้องมีแสงจากดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ เพราะว่าพระสิริของพระเจ้านั้นเป็นแสงสว่างของนครนั้น และพระเมษโปดกทรงเป็นประทีปของนครนั้น นี่คือลักษณะของสวรรค์ตามพระคัมภีร์ของคริสเตียน ซึ่งผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ทุกคนจะได้ไปอยู่ที่นั่น ชั่วนิจนิรันดร์ ไม่มีความเจ็บป่วย ไม่มีความตาย ไม่ต้องทำไร่ทำสวน ไม่ต้องทำธุรกิจ ไม่มีโจร ไม่มีผู้ร้าย ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ไม่มีการฆ่ารางฟันแทงกัน นั่นคือสวรรค์ ไม่จำเป็นต้องมีดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ดวงสว่าง เพราะพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่าง นี่คือลักษณะสวรรค์ตามพระคัมภีร์ของคริสเตียน แน่นอนว่าทุกคนก็คงอยากจะอยู่ที่นั่นจริงไหมครับ เราไม่ต้องเจ็บป่วย ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกต่อไป ดีไหมครับพี่น้อง ดีแน่นอน แต่คำถามคือเราจะไปได้อย่างไร ต้องใช้ Google Map ในการค้นหาสถานที่ตั้งของสวรรค์ไหม คำตอบคือไม่มี ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะเดินทางไปหรือเปล่า ก็ไม่มีขาย เดี๋ยวนี้มีตั๋วอวกาศไปเที่ยวรอบโลก แต่ว่าตั๋วอวกาศไปสวรรค์มีไหมครับ คำตอบคือไม่มี แล้วเราจะไปสวรรค์ได้อย่างไร สวรรค์ไปทางไหน ต้องใช้อะไรในการเดินทาง วันนี้ผมจะมาให้คำตอบกับพี่น้องทุกคนนะครับ ในพระคัมภีร์โรมบทที่ สาม ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กล่าวไว้ว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยพระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นจากบาปแล้ว พี่น้องครับ ธรรมชาติของมนุษย์คือธรรมชาติบาป ธรรมชาติของนก ธรรมชาติของนกคือเกิดมามันต้องบิน เมื่อพี่น้องนำไข่นกเอามาฟักให้มันออกมาเป็นตัว เมื่อมันฟักออกมา พี่น้องไม่จำเป็นต้องสอนให้มันบิน เพราะธรรมชาติของมันคือต้องบินอยู่แล้ว เช่นเดียวกันกับชีวิตของมนุษย์ เราเกิดมาไม่มีใครสอนให้เราทำบาป ไม่มีใครสอนให้เราโกหก ไม่มีใครสอนให้เราแช่งด่า ไม่มีใครสอนให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่ทำไมมนุษย์ทำเป็น เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์คือธรรมชาติบาป และบาปมาจากไหน ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นที่พระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก และวันที่หกสร้างมนุษย์ขึ้นมา คู่แรกคืออาดัมและเอวา พระเจ้าทรงให้สิทธิอำนาจให้เขาทั้งสองคนครอบครองโลกใบนี้ แต่มีสิ่งเดียวที่พระเจ้าห้ามเขาทั้งสองคนก็คือห้ามกินผลไม้รู้ดีรู้ชั่ว พระเจ้าสั่งว่าห้ามกิน แต่เมื่ออาดัมและเอวาถูกซาตานล่อลวง ถูกงูล่อลวงว่าไม่จริงหรอก ถ้าคุณกินคุณจะตาสว่างเหมือนพระเจ้า และคุณจะเป็นเหมือนพระเจ้า หลังจากนั้นอาดัมเอวาได้ล้มลงในความผิดบาปและกินผลไม้นั้น และบาปนั้นได้ส่งผลกระทบมาจนถึงเราทุกคนในทุกวันนี้ และพระคัมภีร์บอกว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตและสันติสุข พี่น้องครับ เราเกิดมาในโลกใบนี้ไม่มีใครสอนให้เราทำบาป เกิดมาพ่อแม่ก็สอนให้เราเป็นคนดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของสังคม และเราเข้าไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนก็จะสอนให้เราทำดี ไม่แกล้งเพื่อน ไม่โกหก เราไปทางศาสนา ศาสนาก็สอนให้เราเป็นคนดี จริงไหมครับ คำถามคือเราทำดีทุกวันไหมครับ ไม่มีทางที่เราสามารถทำดีได้ตลอดเวลา วันนี้เราอาจจะไปปล่อยนกหนึ่งร้อยตัว แต่เมื่อวานเราฆ่านกไปหนึ่งตัว คำถามคือนกที่ตายไปเราชุบชีวิตเขาขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้ วันนี้ถึงแม้ว่าเราไม่เคยฆ่าข่มขืนใคร แต่เรามีความคิดที่ไม่ดีต่อผู้หญิงหรือผู้ชายบางคน พระคัมภีร์บอกว่านั่นก็บาปแล้ว ความบาปไม่ได้นับว่าเราลงมือทำ แต่ความบาปมันเริ่มต้นที่ภายในจิตใจของเรา ภายในความคิดของเรา แล้วเราจะหลุดพ้นจากความบาปนี้ได้อย่างไร ไปทางศาสนา ศาสนาก็สอนให้เราเป็นคนดี ทำบุญ ทำดี คำถามคืออะไรคือมาตรฐานของความดี อะไรคือมาตรฐานของการทำบุญที่เราต้องทำ เพื่อเราจะไปบรรลุถึงเป้าหมายได้ คำตอบคือไม่มี ไม่มีใครที่สามารถออกมากล่าวออกมาพูดว่าคุณต้องทำบุญ หนึ่งหมื่น ครั้งคุณถึงจะได้ไปสวรรค์ ไม่มีใครพูด และคำถามคือเราต้องทำบุญทำดีขนาดไหน เราถึงจะเป็นคนชอบธรรมหรือเป็นคนบริสุทธิ์ได้ คำตอบคือไม่มีทางเลย เอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดถึงเก้ากล่าวไว้ว่า เพราะท่านทั้งหลายได้รับความรอดนั้นก็คือรอดโดยพระคุณทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่การกระทำของท่านเอง แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่การกระทำของท่าน เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ ในพระคัมภีร์ของคริสเตียนกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ความรอดหมายถึงการรอดพ้นจากการพิพากษา รอดพ้นจากบึงไฟนรกนั้น เราไม่ได้รับมาโดยการกระทำ การที่เราจะหลุดพ้นจากความบาป และเป็นผู้ชอบธรรมเป็นคนบริสุทธิ์ได้ ไม่ใช่ด้วยการกระทำของเรา เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ ผมถามพี่น้องหน่อยว่า พี่น้องชอบคนที่ขี้อวดไหมครับ ทำบุญถือพานใหญ่ๆ ใส่ซองเยอะๆ หรือใส่พานเอาเงินตั้งเป็นกองเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้าน พี่น้องชอบคนขี้อวดไหมครับ แน่นอนไม่มีใครชอบคนที่ขี้อวด นั่นเป็นเหตุผลว่าพระคัมภีร์ถึงบอกว่าเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ ถ้าวันนี้เราทำบุญทำดีไปสวรรค์ได้โดยการกระทำของเรา ในสวรรค์ก็จะมีแต่คนขี้อวด ผมถามพี่น้องหน่อยว่า พี่น้องอยากอยู่ในสวรรค์ที่มีแต่คนขี้อวดไหมครับ ถ้าวันนี้เราทำดีเพื่อลบล้างบาปได้ ทำบุญเยอะๆเพื่อลบล้างบาปได้ ผมว่าไม่ยุติธรรม คนมีเงินก็ทำบุญได้เยอะกว่า ถวายเงินทีเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้าน คนที่นอนใต้สะพานลอยจะทำยังไง ยุติธรรมไหมครับ ไม่ยุติธรรมเลย ในโลกใบนี้ไม่มีความยุติธรรม ชาวบ้านเก็บเห็ดขายติดคุก สองสาม ปี คนมีเงินตัดไม้ทำลายป่าเป็นร้อยไร่ นั่งอยู่สบายๆในบ้าน เห็นไหมครับว่าเราไม่สามารถหาความชอบธรรมในโลกใบนี้ได้เลย หลายคนทำดีทำดีช่วยเหลือคนอื่นแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่เราช่วยเขานั้นย้อนกลับมาทำร้ายเรา หักหลังเรา เห็นไหมครับว่าในโลกใบนี้ไม่มีความยุติธรรมเลย หลายคนต้องขึ้นศาลทั้งๆที่ไม่ได้เป็นคนผิด สุดท้ายกลายเป็นแพะรับบาป โลกใบนี้ไม่ยุติธรรม เราไม่สามารถที่จะหาความยุติธรรมในโลกใบนี้ได้ เราไม่สามารถหาสันติสุขแท้ในโลกใบนี้ได้ นั่นคือความจริง ในยอห์นบทที่สามข้อสิบหกกล่าวไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก หมายถึงพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคน จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์นั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์มนุษย์ไม่สามารถตายแทนกันได้ ถึงแม้ตายแทนกันได้ก็ไม่สามารถลบล้างความผิดบาปให้กันได้ เพราะทุกคนก็ชั่วเหมือนกันหมด ทุกคนก็เลวเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นผมหรือพี่น้องเองก็ดี นี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าประทานพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ พระเยซูคริสต์มาเกิดในท้องมารีโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่เชื้ออสุจิของโยเซฟ ไม่ใช่เกิดมาจากกามหรือกิเลสของโยเซฟหรือมารี แต่เกิดโดยฤทธิเดชของพระเจ้าฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์และนางมารีได้ตั้งครรภ์และคลอดพระเยซูออกมา และพระเยซูเกิดไม่ได้เกิดธรรมดา เกิดในคอกสัตว์ บอกว่าเป็นพระเจ้าทำไมต้องเกิดในคอกสัตว์ ถ้าพระเยซูไปเกิดในพระราชวัง คนธรรมดาคนต้อยต่ำ คนที่ไม่มีชนชั้นไม่มีฐานะ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าหาพระองค์ได้แน่นอน พระองค์สำแดงความรักตั้งแต่เกิดมาเกิดในคอกสัตว์ นี่เป็นเหตุผลที่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี ทั่วโลกจะมีการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสที่แท้จริงคือ ชาวโลกทั้งหลายเอ๋ยจงชื่นชมยินดีเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้ามาช่วยเราแล้ว Joy to the world นี่คือความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส และพระเยซูคริสต์นั้นเป็นของขวัญสำหรับพี่น้องทุกๆคนที่กำลังฟังวิดีโอนี้ ไม่ว่าท่านจะเป็นเชื้อชาติอะไร เผ่าพันธุ์อะไร ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าพระเยซูคริสต์มาตายเพื่อท่าน ทุกศาสดาในโลกใบนี้มีหลุมฝังศพ มีกระดูกต่างหน้าให้เห็น แต่พระเยซูคริสต์ไม่มีกระดูกให้เราเห็น เพราะหลังจากที่พระองค์ถูกปลงพระชน หลังจากนั้นสามวันพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์ชนะความตาย พระองค์ชนะความบาป พระองค์ชนะทุกสิ่ง พระองค์ชนะกฎแห่งกรรม และใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์ เขาจะเป็นคนใหม่ เป็นคนชอบธรรม เป็นคนบริสุทธิ์ด้วยความเชื่อ เพราะมนุษย์เราไม่สามารถเป็นคนบริสุทธิ์ได้โดยการกระทำ ถึงแม้ว่าผมทำดีทำบุญช่วยคนอื่นวันนี้ พรุ่งนี้ผมนอกใจภรรยาผมก็บาป จริงไหมครับ วันนี้เราอาจจะยังไม่เคยฆ่าใคร เรานินทาเพื่อนบ้านใส่ร้ายเขา นั่นก็บาปแล้ว แล้วคำถามคือบาปของเราจะหมดไปได้อย่างไร ไม่มีทางแน่นอน นี่เป็นเหตุผลที่พระเยซูคริสต์ได้มาเพื่อเราทั้งหลาย และมาเพื่อพี่น้องทุกคนที่กำลังดูวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันครับ มนุษย์มีขีดจำกัด จริงไหมครับ วิทยาศาสตร์ก็มีขีดจำกัด หมอก็มีขีดจำกัด หลายคนได้ยินเสียง ได้ยินถ้อยคำที่หมอพูดว่าทำใจนะ หมอทำสุดความสามารถแล้วทำใจนะ คุณต้องกินยาตลอดชีวิต เห็นไหมครับว่ามนุษย์ก็มีขีดจำกัด พี่น้องหลายคนก็คงที่จะเคยได้ยินคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พี่น้องเชื่อไหมว่าเราพึ่งพาตัวเองได้ทุกเรื่อง คำตอบคือไม่จริง หลายคนติดหนี้ สี่ห้าพัน บาทต้องแขวนคอตาย ถ้าวันนี้เราเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราได้ เราก็น่าจะไม่มีความทุกข์ แต่ทำไมวันนี้เรามีความทุกข์เพราะอะไร เรามีขีดจำกัด เรื่องบางเรื่อง พึ่งพาพ่อแม่ก็ไม่ได้ พึ่งพาเพื่อนก็ไม่ได้ พึ่งพาสามีภรรยาก็ไม่ได้ พึ่งพาตัวเองก็ไม่ได้ ท้ายที่สุดก็ไปพึ่งตึก พึ่งเชือก พึ่งสะพาน ประชดชีวิต นั่นไม่ใช่ทางออกครับพี่น้อง วันนี้ผมอยากจะบอกข่าวดีกับพี่น้องทุกคนที่กำลังฟังวิดีโอนี้ว่า พระเยซูคริสต์มาตายเพื่อพี่น้อง เราไม่สามารถทำบุญเพื่อลบล้างบาปได้ ไม่มีตั๋วเครื่องบินไปสวรรค์ ไม่มีตั๋วอวกาศไปสวรรค์ ทางเดียวคือพระเยซูมาตายเพื่อพี่น้องทุกคนที่กำลังฟังวิดีโอนี้ พระองค์รักท่าน พระองค์ห่วงใยท่าน เพราะพี่น้องมีค่ามากยิ่งกว่าสิ่งใดๆ ทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้ไม่สามารถเทียบคุณค่าที่พระเจ้ามองพี่น้องได้ พระเจ้ามองพี่น้องเป็นแก้วตาดวงใจ พระองค์ปั้นสร้างชีวิตของเราขึ้นมา วันนี้เราอาจจะหลงทาง เนื่องจากโลกนี้ล่อลวงเรา โลกนี้โกหกเราว่าไม่มีพระเจ้า เราก็เลยพึ่งพาตัวเอง ตรงนี้ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า พระเจ้าทรงรักท่าน พระเยซูคริสต์ได้สัญญาก่อนที่พระองค์จะกลับขึ้นสู่สวรรค์ว่าพระองค์จะกลับมารับเราอีกครั้งหนึ่ง เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายก็อยู่ที่นั่น หมายถึงพระเยซูบอกว่าถ้าพระเยซูอยู่ที่ไหน เราก็จะอยู่ที่นั่น ก่อนที่พระเยซูจะกลับคืนสู่สวรรค์ กลับขึ้นสู่สวรรค์ พระเยซูได้บอกกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า พระองค์จะกลับมารับอีก แต่ก่อนที่พระองค์จะกลับมารับเรานั้น จะมีหมายสำคัญเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในโลกใบนี้ อาทิเช่น จะมีคนที่อ้างตัวว่าเขาคือพระเยซู และวันนี้ก็มีหลายประเทศหลายคนที่ออกมากล่าวอ้างว่าเขาคือพระเยซู ซึ่งพระเยซูบอกว่าจะมีผู้ที่อ้างนามของเรา วันนี้ก็มีแล้วเกิดขึ้นแล้ว ก่อนที่พระเยซูจะกลับมาครั้งที่สอง จะมีความกันดารอาหารเกิดขึ้น และจะมีสงครามเกิดขึ้นทั่วโลก สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหลายประเทศ จะมีโรคระบาดเกิดขึ้น โควิด สิบเก้า ฆ่าคนเป็นร้อยร้อยล้านคน จะมีแผ่นดินไหวต่างๆทั่วโลก แผ่นดินไหวรุนแรงมากขึ้น เห็นไหมครับว่าวันนี้สิ่งที่พระเยซูคริสต์พูดนั้นเป็นความจริงทุกอย่าง พระคัมภีร์เปิดเผยว่ามีปฏิปักษ์ของพระเยซูคริสต์ออกมา ครอบครองทั้งโลก ควบคุมคนทั้งโลก ให้อยู่ในกำมือของเขา กำมือของสัตว์ร้าย หมายเลข หกหกหก ในพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ สิบสาม กล่าวว่า และมันจะบังคับทุกคนให้รับเครื่องหมายนั้นไว้ที่มือขวาหรือที่หน้าผาก หมายถึงอะไร หมายถึงชิป วันนี้ประเทศไทยและหลายๆประเทศกำลังเข้าสู่ยุคดิจิตอล จริงไหมครับ นี้พี่น้องหลายคนแทบไม่ต้องพกเงินสด แอปพลิเคชันธนาคารในมือถือสะดวกง่าย จริงไหมครับ แต่วันหนึ่ง เงินตัวเงินจริงๆจะไม่มีค่า เพราะจะใช้แค่เงินดิจิตอล วันนี้ธนาคารกรุงศรีและธนาคารไทยพาณิชย์กำลังทดสอบเงินดิจิตอลในหลายประเทศ เช่นประเทศจีน สแกนจ่ายเงินบนฝ่ามือ อังกฤษหรืออเมริกาสแกนจ่ายเงินบนฝ่ามือ เพราะอะไร ตอนนี้ทางบริษัทเทคโนโลยีเขาได้ฝังชิปไว้ในมนุษย์ เพื่อว่าง่ายสะดวกต่อการใช้งานสะดวกในการดำเนินชีวิต คือวันหนึ่งเราไม่ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพิ่งประกาศว่าประเทศไทยจะใช้ ไอ ดี ดิจิตอลหมายถึงบัตรประจำตัวประชาชนดิจิตอล คือไม่ต้องมีบัตรอีกต่อไป และโลกใบนี้ก็จะเข้าสู่ยุคดิจิตอลอย่างเต็มระบบ หลายประเทศทั่วโลกกำลังพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมา เพื่อสะดวกรวดเร็ว วันหนึ่ง โลกใบนี้ จะมีแค่สกุลเงินเดียว มีรัฐบาลเดียว ทุกคนพูดคุยกันภาษาเดียว เพราะว่าตอนนี้ Neuralink ของอีลอน มัสก์เขาได้สร้างเทคโนโลยีชิปขึ้นมาฝังในสมองของมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกลับมาเดินได้ คนที่แขนขาไม่ทำงานกลับมาทำงานได้ปกติ และคนที่เรียนไม่เก่งเขาก็จะเรียนเก่ง คือชิปที่ฝังอยู่ในสมองนั้นสามารถรับข้อมูลและส่งข้อมูลได้ ยกตัวอย่างเช่น พี่น้องพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เมื่อคอมพิวเตอร์ป้อนข้อมูลใส่ในชิปตัวนี้สั่งการในสมอง เราก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้โดยปริยาย คุยได้ทุกภาษา โดยไม่ต้องมีล่ามแปลอีกต่อไป นั่นคือยุคสุดท้าย พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า มนุษย์ยุคสุดท้ายจะวิ่งไปวิ่งมา วันนี้เราเห็นว่าคนเดินทางสะดวกรวดเร็ว ในสมัยก่อนต้องเดินเท้า ต้องนั่งม้านั่งเรือ แต่วันนี้นั่งเครื่องบิน นั่งรถไฟรวดเร็วมากๆ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามพระคัมภีร์ ถ้าพระคัมภีร์ไม่เป็นความจริง สิ่งที่พระคัมภีร์พูดก็คงไม่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่พระคัมภีร์พูดเกิดขึ้นเพราะอะไร พระคัมภีร์เป็นความจริง และพระเยซูคริสต์เป็นจริง ผมอยากจะหนุนใจท้าทายพี่น้องที่กำลังฟังวิดีโอนี้ว่าพระเยซูคริสต์รักท่าน ลองเปิดใจของท่านต่อพระเยซู ท่านไม่จำเป็นต้องทำบุญเพื่อลบล้างบาป ไม่ต้องทำบุญสะสมบุญเพื่อไปสร้างบ้านในนรก หลายคนบอกว่าสะสมบุญเยอะๆ เพื่อวันหนึ่งจะได้มีกินมีใช้ในนรก ผมถามหน่อย ในนรกมีเซเว่นมีซูเปอร์มาร์เก็ตไหมครับ ไม่มี ในนรกเป็นสถานที่ที่พระเจ้าจะพิพากษาวิญญาณชั่วและคนที่ไม่กลับใจจากความบาป ในนรกไม่มีธุรกิจ ในนรกไม่มีการสร้างบ้าน แต่นรกเป็นสถานที่ที่พระเจ้าจะพิพากษาวิญญาณชั่วและคนที่ไม่กลับใจจากความบาป แต่สวรรค์เป็นสถานที่ที่คนที่เชื่อและกลับใจวางใจในพระเยซูคริสต์อยู่ที่นั่นจนชั่วนิจนิรันดร์ ไม่มีความเจ็บป่วย ไม่มีความตาย ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ไม่มีการฆ่ารางฟังแทนกัน นั่นคือสวรรค์ พี่น้องอยากอยู่ที่ไหน วันนี้พี่น้องตัดสินใจเลือกได้ วันนี้เรายังมีโอกาส เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้ว่าวันตายของเราคือวันไหน เราอาจจะไม่มีพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต นี่ผมอาจารย์จอห์นนี่จากเพจ New Hope in Christ ผมอยากจะออกมาหนุนใจท้าทายพี่น้องทุกคนที่กำลังฟังวิดีโอนี้ว่ากลับใจใหม่และเชื่อในพระเยซูและท่านจะรอดจากการพิพากษาและบึงไฟนรก และถ้าพี่น้องท่านใดที่ยังไม่เคยได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องสามารถอธิษฐานพูดตามผมได้ วรรคต่อวรรคประโยคต่อประโยคนะครับ ให้พี่น้องก้มศีรษะลงและอธิษฐานพูดตามผมนะครับ ข้าแต่พระเยซู ขอบคุณความรักพระองค์ ที่พระองค์ตายบนไม้กางเขน ลูกยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป วันนี้ ลูกขอเปิดหัวใจ ต้อนรับเอาพระองค์ เข้ามาในชีวิต เป็นพระเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระผู้ไถ่ ขอพระเยซูคริสต์ ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ สถิตอยู่กับลูก ขอพระองค์ จดชื่อของลูก ไว้ในแผ่นดินสวรรค์ ลูกขออธิษฐาน ขอพระองค์ประทานสันติสุข รักษาโรคภัยไข้เจ็บ อวยพรในหน้าที่การงาน อวยพรครอบครัวของลูก ลูกเชื่อและวางใจ ในพระเยซูคริสต์ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน ดีใจด้วยนะครับ วันนี้พี่น้องทุกคนที่อธิษฐานพูดตามผม พี่น้องได้เป็นลูกของพระเยซู และความบาปผิดของพี่น้องทุกอย่าง พระเยซูลบล้างหมดแล้ว เมื่อเราจากโลกนี้ไป เราจะไม่ต้องถูกพิพากษาในบึงไฟนรก แต่เราจะได้อยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์ ที่ไม่มีความเจ็บความป่วยความตายน้ำตาแห่งความเศร้าโศก พี่น้องเราทุกคนจะได้อยู่ที่นั่นตลอดไปเป็นนิจ ขอให้พี่น้องทุกคนที่ฟังวิดีโอนี้รีบตัดสินใจนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆคนครับ สวัสดีครับ